ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานได้เข้าช่วยเหลือมนุษย์ลูกผสม ระหว่างมนุษย์กับอสูรเสือดาว นามว่าซูเจียซิน ซึ่งถูกอสูรหมาป่าทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส จนใกล้จะเสียชีวิต ทำให้ถังซานได้ทราบถึงเรื่องราวขององค์กรไถ่ถอน และก่อนเสียชีวิต ซูเจียซินได้มอบมรดกพลังเทพอสูรเสือดาวให้แก่ถังซาน ซึ่งพลังนั้นมันช่วยให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้น ตอนที่ 8 เมื่อถังซานถอนพลังวิชาเสียนเทียนกลับคืน เขารู้สึกได้ทันทีว่าพลังเสียนเทียนของเขาเจือปนไปด้วยพลังงานสีฟ้า พลังงานสีฟ้านี้เจือจางกว่าพลังงานสีเหลืองที่ได้มาจากอสูรเสือดาว อาจเป็นเพราะว่าอสูรหมาป่าระดับ3ตัวนั้นเสียชีวิตไปสักพักแล้ว จึงทำให้พลังรั่วไหลออกไปมาก แต่พลังงานสีฟ้านี้มีอยู่จริง เช่นเดียวกับพลังงานสีเหลือง พลังงานเหล่านี้เชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดี มันสามารถหล่อหลอมเข้ากับวิชาเสียนเทียนได้ แม้ว่าจะมีปริมาณไม่มาก แต่ก็รับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ได้ต่อต้านกับพลังงานสีเหลือง และดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะสามารถดูดซับมันอย่างง่ายดาย นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว ถังซานรู้สึกตื่นเต้นกับการค้นพบในครั้งนี้ และตัดสินใจที่จะทดลองต่อไป เขาเดินไปยังศพของอสูรหมาป่าอีกตัวหนึ่งที่ตายในเวลาไล่เลี่ยกัน และทำแบบเดียวกัน เขาพบว่าพลังจากสายเลือดที่ถูกดูดซับออกมา มีความคล้ายคลึงกัน ทำให้เขามั่นใจยิ่งขึ้นว่าการดูดซับพลังเช่นนี้ เป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้ และมันอาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเพิ่มพลังของเขาในอนาคต หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้น ปฏิบัติการตามล่าและการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ของถังซาน ทำให้เขามีความรู้สึกที่ซับซ้อน เขาไม่ได้เก็บศพของซูเจียซินตามที่ซูเจียซินขอเอาไว้ เพราะหากเขาทิ้งร่องรอยไว้มากเกินไป ก็อาจถูกค้นพบได้เช่นกัน คำพูดของซูเจียซิน ถังซานจำได้อย่างแม่นยำ องค์กรไถ่ถอน องค์กรที่มีไว้เพื่อไถ่ถอนชีวิตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ นี่ถือเป็นข่าวดีที่ถังซานได้ยินนับตั้งแต่มาถึงโลกนี้ อย่างน้อยที่สุด มนุษย์ไม่ได้เป็นแค่ทาสที่เฉยชาไปทั้งหมด และยังมีพลังที่ซ่อนเร้นเช่นนี้อีก ที่จะสามารถต่อสู้เพื่ออนาคตของมนุษยชาติได้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าเศร้า ที่ผู้คนที่มีความสามารถเหล่านี้ยังคงมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์อสูรและเผ่าพันธุ์ภูตไหลเวียนอยู่ในตัวของพวกเขาก็ตาม ถังซานกลับมายังหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ เขาพักอยู่ในกระท่อมไม้รวมกับเด็กๆที่มีอายุเท่ากัน ประมาณ10คน ในหมู่เด็กๆเหล่านี้มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถพูดจาสื่อสารได้อย่างชัดเจน ส่วนเรื่องอื่นๆไม่ต้องพูดถึง ถังซานจะทำตัวกลมกลืนไปกับเด็กๆพวกนี้ในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เขากลับมาถึงกระท่อมแล้ว เขาย่อตัวลงที่มุมหนึ่งของห้องและหลับตาลง คืนนี้เป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยผลกำไรสำหรับเขา สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกนี้มากขึ้น และได้รู้ว่ามีองค์กรต่อต้านของพวกมนุษย์อยู่ นอกจากนี้เขายังค้นพบความลับของการเปลี่ยนร่างเทพอสูร และความพิเศษของวิชาเสียนเทียนในการหลอมรวมพลังจากสายเลือดของเผ่าอสูร เวลานี้เส้นลมปราณในร่างกายของเขาอบอุ่น ดูเหมือนจะได้รับการบำรุงมาจากพลังที่เขาดูดซับมาก่อนหน้านี้ เขาสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังของเขาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับวิชาเสียนเทียน แต่เป็นการเพิ่มพลังของร่างกาย การใช้ชีวิตที่นี่ด้วยอาหารที่มีสารอาหารที่ไม่เพียงพอ เขาจึงต้องพึ่งพาวิชาเสียนเทียน เพื่อดูดซับพลังจากธรรมชาติเพื่อบำรุงร่างกาย แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป พลังของการเปลี่ยนร่างเทพอสูร และพลังจากสายเลือดของอสูรหมาป่าสองตัวกำลังบำรุงเส้นลมปราณ กระดูก และอวัยวะภายในของเขา นี่เป็นการเพิ่มพลังที่ครอบคลุมทั้งหมด และการมีอยู่ของวิชาเสียนเทียนทำให้พลังจากอสูรทั้งสองเผ่าไม่ต่อต้านกัน แต่ยังทำให้สามารถดูดซับพลังได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย วิชาเสียนเทียนเมื่ออยู่ในโลกนี้ มันกลายเป็นพลังที่สามารถกลืนกินพลังอื่นได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าถ้าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ จะสามารถกลืนกินพลังได้หรือไม่ ถ้าสามารถทำได้ ก็คงน่ากลัวมาก แน่นอนว่ามันมีความเสี่ยง หากกลืนกินสายเลือดหลายประเภทมากเกินไป ก็อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายของตัวเขาเอง พลังที่ขัดแย้งกันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับการฝึกฝน และเขาจำเป็นต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย หลังจากกลืนกินพลังไปในครั้งนี้ เพื่อตัดสินใจว่าเขาจะทำยังไงต่อไปดี มนุษย์ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเทพอสูร จะมีสิทธิ์เป็นข้ารับใช้ของเหล่าอสูรและภูต ไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไป และยังสามารถเข้าไปในเมืองใหญ่ เพื่อค้นหาองค์กรไถ่ถอนนั้นได้ด้วย ถังซานมีแผนการบางอย่างในใจ หลังจากค้นหาองค์กรไถ่ถอนและเข้าร่วมองค์กรแล้ว การค้นหาเสี่ยวอู่ผ่านพวกเขาน่าจะทำได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าองค์กรนี้จะมีสมาชิกจำนวนไม่น้อย และเหมือนจะมีอยู่ทุกเมืองใหญ่ เมืองหมาป่าวายุไม่ได้เกิดเหตุการณ์ผิดปกติอะไร จากการตายของทั้งสามคนนั้น อย่างน้อยในหมู่บ้านทาสที่เขาอาศัยอยู่ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถังซานใช้เวลาทั้งหมด 7 วัน ในการย่อยพลังมรดกการเปลี่ยนร่างเทพอสูร และดูดซับพลังจากอสูรหมาป่า2ตัว หลังจากการย่อยพลังเสร็จสมบูรณ์ เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาก ร่างกายของเขาแข็งแรงขึ้น ด้วยประสบการณ์การฝึกฝนของเขา เขาเข้าใจขีดจำกัดของความแข็งแกร่ง และการฝึกฝนของร่างกายที่เชื่อมโยงกันเป็นอย่างดี หากไม่มีร่างกายที่แข็งแรงพอ จะไม่สามารถรับมือกับพลังที่เพิ่มขึ้นได้ หลังจากที่ถังซานได้รับการเสริมพลังในครั้งนี้ เขามั่นใจว่าตัวเองมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับอสูรหมาป่าขั้น3ได้ แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ใหญ่ที่สุดสำหรับเขาไม่ใช่แค่การเพิ่มพลังของร่างกาย แต่เป็นการได้รับความสามารถของการเปลี่ยนร่างเทพอสูรและความสามารถของอสูรหมาป่าที่เขาได้รับมา เมื่อค่ำคืนมาถึง ถังซานแอบกลับไปยังป่าอย่างเงียบๆอีกครั้ง เพื่อทดสอบและฝึกฝนความสามารถใหม่ที่เขาได้รับมา และเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปในการค้นหาองค์กรไถ่ถอน และเส้นทางในการค้นหาเสี่ยวอู่ผ่านพวกเขา ดวงตาของเขาหดแคบลง ในขณะที่กระตุ้นวิชาเสียนเทียนให้ไหลเวียน เลือดในร่างกายเริ่มเดือดพล่าน ปลายเท้าชี้ลงพื้นดิน ทันใดนั้น ร่างกายของเขาก็ส่องแสงสีเหลือง ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เขาพุ่งออกไปไกล10 เมตรราวกับสายฟ้าฟาด พลังวิชาเสียนเทียนถูกดึงเอาไปใช้อย่างมาก และเมื่อเขายืนอยู่บนพื้นได้อย่างมั่นคงแล้ว ร่างกายของเขาก็รู้สึกเจ็บปวดอยู่บ้าง ความเร็วที่ระเบิดออกมาอย่างกระทันหันนั้น มันใช้พลังกายของเขามากเช่นกัน แต่ถังซานก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เขายกมือทั้งสองขึ้น ฝ่ามือของเขาปรากฏแสงสีฟ้าส่องประกาย จากนั้นเขาก็เหวี่ยงมือออกไป คมมีดวายุยาวประมาณข้อนิ้วมือพุ่งออกไปกลางอากาศ หลังจากคมมีดวายุพุ่งออกไปได้ไกลประมาณ5 เมตร มันก็หายวับไป ใช่แล้ว หลังจากการดูดซับพลังครั้งนั้น นี่คือสิ่งที่เขาได้รับ เสือดาวจรัสแสง และคมมีดวายุ คือมรดกการเปลี่ยนร่างเทพอสูรจากซูเจียซิน และพลังสายเลือดของอสูรหมาป่า ที่ผ่านการกลืนกินด้วยวิชาเสียนเทียน เขาได้เรียนรู้หล่อหลอมพลังทั้งสองโดยบังเอิญ นี่เป็นสถานการณ์ที่ถังซานไม่ได้คาดคิด หลังจากที่ดูดซับพลังสายเลือดทั้งสองนี้ เขารู้สึกในความทรงจำของตัวเอง มันเหมือนมีความสามารถทั้งสองเพิ่มขึ้น ตอนที่เขาต้องการใช้ก็สามารถใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ร่างกายของเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นร่างเทพอสูร มันเหมือนกับการใช้วิชาเสียนเทียนปกติของเขาเท่านั้น ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้เรียนรู้ทักษะใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกสองอย่าง ที่สามารถใช้ได้ตามแต่ใจต้องการ แต่ไม่ว่าเขาจะฝึกอย่างหนักเพียงใด ทักษะเหล่านี้ก็ไม่พัฒนาขึ้นเลย เมื่อเทียบกับเสือดาวจรัสแสงที่ซูเจียซินใช้ในตอนแรก และคมมีดวายุที่อสูรหมาป่าใช้ออกมา พลังของเขาทั้งเล็กและอ่อนแอกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็นับว่าเป็นข่าวดี เนื่องจากนี้เป็นสิ่งที่เขาดูดซับและเปลี่ยนเป็นความสามารถและทักษะวิชาของตัวเอง โดยไม่สร้างความขัดแย้งใดๆ เสมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งของวิชาเสียนเทียน โดยรวมแล้วนี่เป็นเรื่องที่ดีอย่างแน่นอน ตอนนี้ในใจของถังซานมีแผนการบางอย่าง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามาถึงโลกนี้ และมีความแตกต่างจากมนุษย์คนอื่นๆ เพราะเขามีวิชาเสียนเทียนติดตัวมา แต่วิชาเสียนเทียนและการเปลี่ยนแปลงระหว่างระบบพลังของโลกนี้ ยังต้องการการทดสอบเพิ่มเติม เพื่อค้นหาสิ่งต่างๆอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้ทักษะทั้งสองนี้เป็นเรื่องที่กวนใจเขาอยู่เสมอ ถ้าในอนาคตวิชาเสียนเทียนของเขาแข็งแกร่งขึ้น พลังการเปลี่ยนร่างเป็นอสูรที่ดูดซับมาจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยหรือไม่ ถ้าทำได้ก็จะทำให้ทักษะต่างๆของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจน พลังวิญญาณของโลกนี้มีอยู่มากมาย ถังซานมั่นใจพอสมควร ถ้าตามอัตราการเติบโตระดับเท่านี้ในการฝึกฝน ตอนที่เขาอายุ 20 ปี เขามีโอกาสจะถึงวิชาเสียนเทียนขั้นที่ 9 หรือพลังระดับที่ 9 ของโลกนี้ นั่นควรจะทำให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งอย่างแน่นอน สมมุติว่าการฝึกฝนทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่น วิชาเสียนเทียนสามารถปรับตัวเข้ากับพลังวิญญาณของโลกนี้ได้ มันจะเป็นข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดที่ถังซานจะได้รับ วันเวลาผ่านไป ในตอนกลางวันเขาจะฝึกฝนภาคปฏิบัติต่างๆในการทำงานของหมู่บ้าน และฝึกฝนวิชาในตอนกลางคืน เขาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง และแล้วก็ผ่านไปอีก2 ปี ตอนนี้ถังซานมีอายุ 8 ปีแล้ว บางทีอาจเป็นเพราะการดูดซับพลังจากอสูรหมาป่า และการเปลี่ยนร่างเทพอสูรก่อนหน้านี้ ทำให้เขาตัวโตกว่าเด็กทั่วๆไป ตอนนี้เขามีอายุเพียง 8 ปี แต่สูงกว่าเด็กมนุษย์คนอื่นๆที่มีอายุ 10 ปี แม้ว่าจะดูผอมบางไปบ้าง แต่ก็โดดเด่น ดังนั้นเขาจึงถูกจัดให้ฝึกฝนภาคปฏิบัติมากขึ้นกว่าเดิม